เรื่องราวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเราจะมาดูกันว่า Derivative หรือว่าอนุพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรเพราะว่ามันมีประเด็นบางอย่างแอบซ่อนอยู่ที่จะทำให้เราหัวหมุนได้ง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ระวังครับคือหลายๆคนหลายๆตำราเนี่ยก็มักจะพูดถึง Derivative ว่ามันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงในช่วงขณะใดขณะหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดเราหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่า2คํคำนี้มันขัดแย้งกันเองไปด้วยกันไม่ได้ครับคล้ายๆกับคำว่าความเงียบดังที่สุดหรือว่าแตกต่างเหมือนกันนั่นแหละครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบก่อนกับหลังแต่ว่าชั่วขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยมันไม่มีก่อนไม่มีหลังใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ตรงตามชี่อขงมันเลยว่ามันเป็นแค่จุดๆเดียวในแกนเวลาซึ่งในจุดหนึ่งจุดนั้นน่ะมัน ็ไม่ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ครับเพราะงั้นในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาดูกันครับว่าเราแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วิธีการไหนในการล็อกหลบหลีกเลี่ยงความย้อนแยงอันนี้ตอนที่เขาเริ่มนคิดค้นวิชาแคลคูลัสขึ้นมาไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดรถคันนี้เริ่มวิ่งจากหยุดนิ่งที่เวลา T ี้นศูนย์จากจุด A เร่งความเร็วขึ้นแล้วก็เริ่มเหยียบเบรกจนมาหยุดนิ่งที่จุด B ที่อยู่ห่างออกไป100เมตรทั้งหมดนี้ใช้เวลา10วินาทีนะครับเราจะสามารถเขียนอธิบายการเคลื่อนที่ที่ว่านี้เนี่ยได้ด้วยเส้นโค้งบนระบบพิกัดที่มีแกนตั้งเป็นตำแหน่งของรถแล้วก็แกนนอนเป็นเวลาที่ผ่านไปครับโดยที่เส้นโค้งอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวบอกเราว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปสมุ ว่า6วินาทีนะครับแล้วระยะทางที่รถของเราวิ่งไปได้มันคือกี่เมตรครับ ตอนนี้ผมจะตั้งชื่อให้ฟังก์ชันบอกระยะทางอันนี้ว่า s ที่ขึ้นกับตัวแปรเวลา t นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนักฟิสิกส์ถึงชอบใช้ตัวแปร s แทนระยะทางแต่ว่าสังเกตที่ลักษณะของเส้นโค้งเส้นนี้นะครับว่าตอนแรกๆหลังจากที่รถเริ่มวิ่งไปได้เนี่ยเส้นกราฟมันก็จะแบนราบไปกับพื้นแต่พอเวลาผ่านไปความเร็วของรถมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทำให้ระยะทางที่มันวิ่งได้ต่อ1วินาทีมันเยอะขึ้น ซึ่งเส้นกราฟเนี่ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นผ่านทางความชันที่ชันเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าหลังจากที่มันวิ่งไปได้เครื่องทางแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆเบรกลดความเร็วลงเส้นกราฟมันก็จะชันน้อยลงจนกลับมาขนานไปกับพื้นอีกทีหนึ่งครับ เพราะงั้นสรุปจากที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราจะพลอตเส้นโค้งอีกเส้นหนึ่งมาแทนความเร็วของรถมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับเริ่มจากตอนแรกหยุดนิ่งก็คือมีความเร็วเป็นศูนย์เสร็จแล้วก็ค่อยๆเร่งเครื่องจนไปถึงความเร็วสูงสุดเสร็จแล้วก็ค่อยๆชะลอจนความเร็วกลับมาเป็นศูนย์อีกทีหนึงที่ปลายทางครับ มาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นได้ไม่ยากนะครับว่าเส้นกราฟ2เส้นนี้มันมีความสัมพันธ์กันครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนอัตราการเร่งเครื่องของรถเนี่ยมันก็จะทําให้เส้นโค้งของระยะทางเปลี่ยนตามไปด้วยแล้วเราก็จะไม่มีทางเปลี่ยนความเร็วเป็นอย่างอื่นได้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเส้นโค้งระยะทางของรถครับ เพราะงั้นเราก็อาจจะอยากรู้ครับว่าจริงๆแล้วไอ้สองอย่างเนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงหรือว่าถ้าเกิดเรารู้อย่างหนึ่งแล้วเราจะแปลงมันออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ยังไงครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เราจะต้องมานั่งคิดกันก่อนครับว่านิยามของคำว่าความเร็วที่แต่ละเวลาที่ซึ่งมันก็คือไอ้สิ่งที่เรากำลังเขียนแทนด้วยเส้นโค้งสีเขียวบนหน้าจอเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะอธิบายเป็นคำพูดยังไงดีนะครับแต่เราก็น่าจะพอมีไอเดียกันอยู่ในหัวแหละว่ามันก็คือตัวเลขที่เก็บน้าปัดความเร็วรถมันชี้ไปหาอยู่ครับก็คือช่วงขณะไหนที่รถวิ่งเร็วเนี่ยเส้นโคงระยะทางก็จะยิ่งชันแล้วหน้าปัดก็จะยิ่งหมุนไปเยอะครับ ซึ่งใช่ครับถูกต้องเลยแหละแต่ว่าคำตอบแบบนี้มันยังไม่ตอบคำถามเรื่องความเร็วในช่วงขณะใดาขณะหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปรถมาหนึ่งคันเนี่ยจากรูปนี้แค่รูปเดียวเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่ารถคันนี้ตอนนั้นมันกำลังวิ่งเร็ววิ่งช้าแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายติดหน้าปัดความเร็วรถมาด้วยครับ เพราะว่านิยามของความเร็วเนี่ยมันก็คือผลต่างของระยะทางหารด้วยผลต่างของเวลาใช่ไหมครับพอหารกันออกมามันก็เลยได้เป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมองหรือว่าเมตรต่อวินาทีอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราพูดถึงช่วงขณะใดขณะหนึ่งเหมือนกับตอนถ่ายรูปเนี่ยทีนี้ก็คือเชงเลยครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาหารกับอะไรดีซึ่งถ้าเกิดเราไปฝืนคิดมันออกมามันก็จะกลายเป็น0ย์หาร0ูนย์หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดนั้นเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วหน้ปาปัดความเร็วของรถมันไปเอาตัวเลขจากไหนมาโชว์ให้เราดูยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวครับ ถ้าเกิดเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันงงมันพิลึกประหลาดหรือว่าอาจจะน่าหงุดหงิดนิดนึงเนี่ยก็ถูกต้องแล้วครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าคําถามนี้มันเคยเป็นคําถามที่คาใจนักคิดนักปัญญาในประวัติศาสตร์หลายหลายคนมาเป็นพันๆปีเลยครับต้องรอมาจะถึงยุคสมัยของพวกที่ค้นแคลคูลัสเนี่ยแหละเขาถึงหาทางล็อกหลบาร adox อันนี้กันได้ครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจแนวคิดในการล็อกหลบของเขาเนี่ยเราจะย้อนกลับมาที่เข็มบนหน้าปัดของเรากันก่อนนะครับคือถ้าเกิดเราลองคิดดูดีๆเนี่ยเข็มข้อมเร็วของรถมันก็น่าจะไม่ได้ทําอะไรยากๆซับซ้อนซับซ้อนหรอกครับมันอาจจะแค่วัดระยะทางที่รถวิ่งไปได้จากการหมุนของล้อในช่วงระยะเวลาสั้นๆส,สมมุติว่าตอน3.01วินาทีเทียบกับตอน3วินาทีอะไรอย่างนี้ครับ คือแทนที่เขาจะใช้ชั่วขณะแค่ชั่วขณะเดียวเขาก็เปลี่ยนมาใช้2ชั่วขณะที่ใกล้เคียงกันมากๆแทนหรือก็คือเขากำหนดระยะเวลาสั้นๆขึ้นมาค่าหนึ่งสมมุติว่า0.01วินาทีที่เราจะเรียกค่านี้ว่า dt นะครับเสร็จแล้วก็ไปหามาว่าระยะทางที่รถวิ่งไปได้ในช่วงเวลานี้ ds มันคือเท่าไหร่เสร็จแล้วก็เอามันมาหารกันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยได้ตัวเลขเอาไปโชว์บนหน้าปัดแล้วครับ ซึ่งผมชอบไอเดียนี้มากๆครับเราก็เลยจะลอกกันบ้านเขามาตรงๆเลยโดยการเปลี่ยนไอเดียนี้มาใช้ในโลกของคณิตศาสตร์ครับก็คือเราจะดูก,การเคลื่อนที่ของรถณเวลาทีเท่ากับ3วินาทีซึ่งเราก็จะซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเพราะสิ่งที่เราอยากเห็นมันมีขนาดเล็กมากๆก็คือ DT ระยะเวลาสั้นๆเขียนแทนด้วยการขยับไปตางขวาเล็กน้อยแล้วก็ DS ระยะทางที่รถวิ่งไปได้ในช่วงเวลานั้นเขียน แทนด้วยการขยอบขึ้นข้างบนครับแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าความเร็วเนี่ยมันก็คือระยะทางหารด้วยเวลาใช่ไหมครับและการอัพผลตั้งแนวตั้งหารด้วยผลตั้งแนวนอน ds หารด้วย dt เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับการหาความชันของเส้นตรงที่วิ่งผ่านจุด2จุดนี้ครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าแนวคิดนี้มันก็ไม่ได้เป็นจริงเฉพาะที่เวลาทีด้่กับสามวินาทีแค่ที่เดียวคือเราจะเลื่อนตำแหน่งไปดูผลหารนี้ที่เวลาเท่าไหร่ก็ได้เราก็เลยจะบอกว่าผลหารนี้มันก็เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับเวลาทีเหมือนกันก็คือถ้าเกิดเราป้อนเวลาให้มันว่าจะเอาตอนกี่วินาทีเนี่ยผลหารนี้มันก็จะบอกเราว่าณตอนนั้นน่ะเข็มความเร็วมันกําลังชี้ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่ครับ ซึ่งถ้าเกิดจะว่ากันตามตรงนะครับจริงๆแล้วผมก็ใช้วิธีเดียวกันนี้แหละวาดเส้นโค้งสีเขียวอันนี้ขึ้นมาครับก็คือผมสั่งให้คอมพิวเตอร์มันซอยแบ่งระยะเวลาออกเป็นช่วงสั้นๆสมมุติว่าช่วงละ0.01วินาทีหาผลต่างของระยะทางระหว่างก่อนกับหลังเสร็จแล้วก็หารด้วยระยะเวลาสั้นๆที่ว่าก็จะได้ออกมาเป็นค่าของความเร็วณขนาดนั้นโดยประมาณเสร็จแล้วก็ลาก,ลากเส้นโค้งเชื่อมจุดทั้งหมดออกมาเป็นเส้นสีเขียวอันนี้ครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับว่าเราสามารถทำแบบนี้กับเส้นกราฟของฟังก์ชันอะไรก็ได้ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นฟังก์ชันที่เราโชว์อยู่แค่อย่างเดียวเพื่อที่จะพลอตเส้นโค้งของ derivative ของมันออกมาครับ มาถึงตรงนี้ผมอยากให้เราทุกคนตั้งสติแล้วก็เอาให้มั่นใจจริงๆว่าเราเข้าใจคอนเซปต์นี้นะครับว่าอีกทีหนึ่งนะครับเราแบ่งเวลาออกเป็นช่วงเล็กๆเสร็จแล้วก็ใช้ผลต่างของระยะทางเพื่อหาความเร็วในแต่ละช่วงครับเพราะจากตรงนี้เราไปต่ออีกแค่นิดเดียวเราก็จะสามารถล็อกหลบความย้อนแยงที่เราพูดถึงตอนแรกได้แล้วครับเพราะว่าไอเดียหลักของเดลิเว t i v ทีฟหรือว่าอนุพันธ์เนี่ยมันก็เป็นแค่ค่าของอัตราส่วน DS ต่อ Dt อย่างที่เราทำเมื่อกี้นั่นแหละครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้ค่า dt ที่เราเลือกเองอย่างที่เมื่อกี้เราเลือก0.01ครับเพราะว่า Derivative เนี่ยมันคือค่าของผลหารน,นี้เมื่อ DT มีค่าน้อยมากๆจนเกือบจะเป็น0ูนย์ครับ ฟังแล้วมันอาจจะดูแอบส r ตรกนิดนึงอาจจะยังไม่ก็เห็นภาพกันนะครับแต่ว่าเราโชคดีครับที่คอนเซป t นี้มันวาดออกมาเป็นภาพได้ชัดเจนมากๆก็คือเมื่อกี้เราบอกว่าอัตราส่วน ds ต่อ dt มันก็คือความชันของเส้นตรงที่วิ่งผ่านจุด2จุดที่เวลาต่างกัน dt ใช่ไหมครับเพราะงั้นยิ่งค่าของ dt มันเข้าใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่เนี่ยความชันของเส้นตรงเส้นนี้มันก็จะยิ่งเข้าใกล้ความชันของเส้นสัมผัสส่วนโค้งนณะจุดนั้น นนัน้ตามคำนิยามของเส้นสัมผัสส่วนโค้งเลยครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ทั้งฉลาดแล้วก็เจ้าเล่ครับเพราะด้วยวิธีนี้เราก็ได้ล็อกหลบปัญหาศูนหารศูนย์ที่เราพูดถึงไปตอนแรกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวลาแค่ชั่วขณะเดียวแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนมาใช้2ชั่วขณะที่มันต่างกันน้อยมากๆแทน หรือว่าที่บางคนก็ชอบพูดว่าเดลิวัตีมันคือการหันแ่งเวลาออกเป็นช่วงสั้นๆอินฟินิตี้ช่วงเนี่ยวิธีมองแบบนี้จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาของมันอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นกันในวันนี้เพราะาแนวคิดของเราเนี่ยมันได้ล็อกหลบเรื่องอินฟินิตี้ไปแล้วเหมือนกันครับก็คือเราบอกว่าอัตราส่วน ds หารด้วย dt เนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้แหละแล้วเราก็ไม่ได้สนใจจะไปคิดคำนวณหา ค่าของมันออกมาด้วยแต่ว่าเราอ้างว่ายิ่งดีที่มีค่าเข้าใกล้ศูนย์มากเท่าไรค่าของอัตราส่วนนี้มันก็จะยิ่งเข้าใกล้ความชันของเส้นสัมผัสครับแล้วความชันของเส้นสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมคำนวณออกมาได้ไม่ยากเลยครับ เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่ามันเหมือนกับการโกงความตายนะครับก็คือเราวิ่งเข้าไปเสี่ยวทั้งเรื่องการหานด้วยศูนย์แล้วก็วิ่งเสี่ยวทั้งเรื่องอินฟินิตี้ด้วยแต่ว่าเราก็สามารถล็อกหลบมันได้ทั้งหมดไม่เคยชนกับอะไรเลยจนสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นคอนเซปต์ของเดริเวทีฟหรือว่าอนุพันธ์ครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะนอกจากแนวคิดนี้มันจะไม่ขัดแย้งกันเองแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่เรานึกภาพในหัวได้ง่ายมากๆด้วยแค่วัด ภาพเส้นตรงที่วิ่งมาสัมผัสกับเส้นโค้งที่จุดหนึ่งจุดที่เราสนใจแค่นี้เองครับแล้วไอความชันของเส้นสัมผัสที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นการประมาณที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทําได้ที่เข้ามาแทนการหาค่าของผลหารของอัตราการเปลี่ยนแปลงชั่วขณะที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับผมก็มีเรื่องจะสารภาพนิดนึงครับเพราะภาพที่ผมวาดให้ดูก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกต้องสัทีเดียวครับเพราะว่าในวิชาแคลคูลัสเนี่ยเราจะเข้าใจตรงกันนะครับว่าการเอาตัวดีไปแปะไว้ที่หน้าตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันหมายความว่าเราสนใจค่าของตัวแปรนั้นๆที่เล็กมากๆจนเข้าใกล้ศูนย์ครับอย่าง DS ก็คือระยะทางที่เล็กมากๆที่เกิดจากดีที่ระยะเวลาที่ สั้นมากๆอะไรอย่างนี้ครับเพราะงั้นแผนภาพพวกนี้มันก็เลยจะใหญ่เกินความเป็นจริงอยู่มหาศาลเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ derivative จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เศษส่วนจริงๆอย่างที่เราว่าไปครับแต่ว่ามันคือสัญ,ญลักษณ์ที่แทนค่าของเศษส่วนนี้มือคัตโอยเราจะยังไม่สนใจนะครับเพราะว่าถ้ากดตอนนี้การมองว่า ds ส่วน dt มันคือเศษส่วนจริงๆแล้วมันจะช่วยทำให้มือใหม่เข้าใจอะไรๆไ,ได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเสียหายอะไรตรงไหนครับเพราะว่าในสเต็ปต่อไปนะครับ ในตอนที่เราจะคิดคำนวณหาเด i v วท i ีฟออกมาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่วิเศษวิโสต,ตรงไหนเลยนอกจากการคำนวณหาค่าของเศษส่วนนี้ออกมาครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าระยะทางที่รถของเราวิ่งไปได้มันเป็นไปนตามฟังก์ชันที่ยกกำลัง3นะครับก็คือหลังจากเริ่มวิ่งไป1วินาทีมันก็จะวิ่งไปได้1เมตรหรือ2วินาทีก็จะวิ่งไปได้2กํกำลัง3เท่ากับ8เมตรอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากหน้าตาของเส้นโค้งนะครับว่ารถมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ สเต็ปต่อมานะครับมันอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าผมรับประกันเลยว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเราตั้งใจคิดตามไปเนี่ยเราจะต้องคิดแบบนี้แค่ครั้งเดียวก็จะเข้าใจเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตแล้วครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ความเร็วของรถณนะเวลา t เท่ากับสนะครับเราก็จะหาว่าหลังจากเวลานั้นน่ะรถมันจะวิ่งต่อไปได้อีกไกลแค่ไหนในเวลาสั้นๆ ds เสร็จแล้วก็หารด้วยเวลาที่ผ่านไปสั้นๆ dt ครับเหมือนกับวิธีที่เข็มนาปัดความเร็วรถมันใช้นั่นแหละโดยที่ตอนนี้เราจะยังไม่สนใจนะครับว่า dt มีค่าเป็นเท่าไหร่เสร็จแล้วก็แทนค่าลงไปว่าฟังก์ชันของระยะทางเนี่ยมันคือ t ยกกำลัง3ครับ สักแต่ต่อมาเราก็จะกระจายพหูนามกําลังสามออกมานะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะขี้เกียจทําแต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ครับก็ว่าไปเลยครับหน้ากําลังสามบวก3หน้ากําลังสองหลังบวก3หน้าหลังกําลังสองบวกหลังกําลังสามเสร็จแล้วก็ยกลบ2กําลังสามลงมาตรงๆครับ จะเห็นว่าอันนี้มันยาวเหยียดเลยนะครับแต่ว่า2ยกกำลัง3เนี่ยมันก็จะหักล้างกันเองแล้วจากเทอมที่เหลือเราก็จะสามารถเอาดีที บนตัดล่างได้ครับตรงนี้เราจะเหลือ3เทอมนะครับโดยที่เทอมแรกจะเป็นตัวเลขธรรมดาธรรมาเนี่ยแหละแล้วก็อีก2เทอมที่เหลือจะมี DT คูณติดอยู่ด้วยครับแต่ว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเด i v a t i v e มันคือค่าของอัตราส่วนนี้เมื่อ DT มีค่าเข้าใกล้ศูนหรือก็คือเราสนใจระยะเวลาที่สั้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดีมีค่าน้อยลงเรื่อยๆจนเกือบจะเป็นศูนย์เนี่ยค่าของ2เทอมหลังมันก็จะมีค่าน้อยลง ตามดีทีไปเหมือนกันจนสุดท้ายแล้วมันก็จะมีค่าน้อยมากๆจนเราไม่จะเป็นจะต้องไปสนใจมันก็ได้หรือก็คือเราตัดมันทิ้งไปเลยเหลือเทอมแรกแค่อย่างเดียว3คูณกับ2ยกกำลังสองครับสั้นๆคลิ clean ้นคลีนแค่นี้แหละหรือว่าถ้าเกิดคิดเลขออกมาเขาจะได้12เป็นค่าความเร็วของรถคันนี้ที่เวลาทีเท่ากับ2วินาทีหรือว่าถ้าเกิดตีความลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือเส้นสัมผัสส่วนโค้งอันนี้ที่จุดทีเท่ากับ2จะมี ความชันเท่ากับ12หน่วยครับแล้วก็มุกเดิมอีกแล้วนะครับว่าแนวคิดนี้มันก็ไม่ได้เป็นจริงแค่เฉพาะจุดทีเท่ากับสครับถ้าเกิดเราทําแบบนี้กับณเวลาทีใดๆก็จะได้ว่าไดโนเวทีฟของฟังก์ชันระยะทาง T ยกกําลัง3ซึ่งมันก็คือความเร็วของรถณเวลาทีเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ3คูณกับ T ยกกลาลังสองครับ มาถึงตรงนี้ผมอยากจะเน้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่เด็ดของงานคำนวณเมื่อกี้มันก็คือสเต็ปที่เราส่งให้ค่าของ DT มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ครับเพราะว่าหลังจากที่เราทําอย่างนั้นน่ะมันก็จะทําให้จํานวนเทอมในสรรมการมันหายไปเยอะมากๆทําให้ผลลัพธ์ของเราซึ่งมันก็คือเดรเวทีฟของฟังก์ชัน T ยกกําลัง3าเนี่ยมันได้ออกมาสั้นๆง่ายๆแค่นี้เองสวยงามมากๆครับ ซึ่งวิธีการหาเดร i v เว i v e ทีฟหรือในภาษาพูดก็คือการดิฟฟังชันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแร,แรกที่เราจะได้เรียนกันในวิชาแคลคูลัสครับโดยบางคนก็อาจจะได้เริ่มจากการลงมือคำนวณเองอย่างที่เราทำเมื่อกี้หรือว่าบางคนก็อาจจะได้เริ่มจากการท่องสูตรในตารางก็ตามแต่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราใช้มันไปสักพักหนึ่งไอ้สูตรพวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆถูกซึมซับเข้าไปในหัวของเราเองทาให้เราไม่ได้ต้องมานั่งคานวณแบบเนี้ยใหม่จากศูนย์ทุกครั้งครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่าการท่องสูตรจากในตารางแล้วเอาไปใช้เลยเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆโดยที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันจริงๆครับ เพราะงั้นในตอนต่อไปเราก็จะมาดูกันครับว่าสูตร Derivative หลายๆสูตรที่เราจะได้เจอกันมันมีที่มาที่ไปยังไงสำหรับคนที่อยากจะเลิกท่องสูตรแคลคูลัสครับแต่เรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือความเข้าใจในเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงชั่วขณะที่เราได้จากการคิดถึงเรื่อง Derivative ในวันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราล็อกหลบความย้อนแยงของ p a r า dox อันอื่นๆได้ด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูที่รถคันเมื่อกี้ของเรานะครับ ว่าจากฟังก์ชันของระยะทางที่เรากำหนดมาที่ยกกำลัง3แล้วก็คานวณออกมาเป็นความเร็วซึ่งก็คือเด r ร v a t ว v e ของมันเนี่ยได้3 t กทีกำลัง2ครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเราแทนค่า t ทีทกศูนย์งลงไปเนี่ยเราก็จะได้ว่าณนะเวลา t ทศูย์ระยะทางของรถมันก็จะเป็น0เหมือนกันซึ่งก็ไม่แปลกใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นนะรถมันยังไม่มีเวลาให้ออกวิ่งเลยแต่ว่าปัญหามันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับเพราะว่าตอนที่เราคิดความเร็วของมันออกมามันก็ได้0อีกแล้วครับ ก็แปลว่าที่เวลา T ี้ท่กศูนย์รถมีความเร็วเป็นศูนย์หรือก็คือณนะตอนนั้นรถมันจอดอยู่เฉยๆแต่ว่าตอนแรกเราบอกว่ารถคันนี้มันเริ่มออกตัวจากหยุดนิ่งที่เวลาที้ทกศูนย์ไม่ใช่เหรอเพราะงั้นสรุปแล้วตอนเวลาทีเท่ากนย์เนี่ยรถมันจอดอยู่เฉยๆหรือว่ารถมันเริ่มออกวิ่งแล้วกันแน่ งงและใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดรถมันไม่ได้ออกวิ่งตอนเวลาทีเท่ากับศแล้วมันเริ่มออกวิ่งตอนไหนหรือว่าถ้าเกิดความเร็วของมันเป็น0ูนย์แล้วมันออกวิ่งได้ยังไงอันนี้แหละคือความย้อนแยงของพารอกซ์อีกอันหนึ่งที่เราสนใจครับ ผมแนะนำให้ลองกด pause แล้วก็นั่งคิดก,กันเองก่อนนะครับมันจะได้เป็นการทดสอบความเข้าใจในคำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงชั่วขณะกับความเข้าใจในคอนเซปต์ของ derivative ด้วยครับแต่ว่าเฉลยว่าทำไมโจทย์ข้อนี้มันถึงไม่ make sense ตั้งแต่แรกนะครับเพราะคำว่าชั่วขณะเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงครับ ระยะเวลาไม่ว่าจะสั้นแค่ไหนก็ตามมันจะเป็นศูนย์ไม่ได้เหมือนกับที่เราบอกว่า DT มันมีค่าน้อยมากๆแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์นั่นแหละครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเวลามันผ่านไปเล็กน้อยสมมุติว่า0.1วินาทีนะครับเราก็จะคิดออกมาได้ว่าในระหว่างนั้นรถมันจะวิ่งไปได้0.001เมตรซึ่งก็ออกมาคิดออกมาเป็นความเร็วได้ครับแต่ว่าสังเกตนะครับว่าต่อให้ระยะเวลามันจะสั้นกว่านั้นอีกไม่ว่าจะสั้นแค่ไหนก็ตามระยะทางแล้วก็ความเร็วของรถเนี่ยมันก็จะไม่มีทางมีค่าเป็นศูนย์ครับคือมันอาจจะใกล้เคียงศูนย์มากๆแต่ว่าที่เราบอกว่า เมื่อเวลาทีเท่ากับศูนย์ความเร็วชั่วขณะของรถมันจะมีค่าเป็นศูนย์เป๊ะๆไปเลยเนี่ยก็ <c oughs> เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงชั่วขณะมันเป็นแค่ค่าประมาณที่ดีที่สุดเท่าที่เราทําได้ซึ่งในที่เนี้ยผมอ้างว่าศูนย์มันเป็นค่าตัวเลขของความเร็วที่ดีที่สุดแล้วที่เราสามารถกําหนดให้มันได้ครับ ความหมายที่แท้จริงของประโยคเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้พูดถึงกันอีกทีในตอนถัดๆไปนะครับแต่ว่าผมขอฝากว่าเป็นการบ้านให้เอาไปคิดกันต่อนะครับว่าเราให้ค่าประมาณที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราสามารถให้ค่าประมาณที่ดีกว่าศูนย์ได้เนี่ยแล้วมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่โดยที่ห้ามใช้อินฟินิตี้หรือว่าอะไรทํานองนั้นนะครับให้เราเขียนออกมาเป็นตัวเลขจริงๆครับ หรือถ้าเกิดคนไหนรู้คนตอบแล้วเนี่ยก็สามารถเอามาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปครับ สุดท้ายป็นกอบกบคุณเบอร์เลยว่าสาทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องแมทเล่าให้ฟังครับคุณเดบหฮาคุณฮัทนาะคุณทยยาคุณสาโรธคุณสแตมพีพีคุณรักสไลเวอร์คุณกล้านรงค์คุณภาคคุณกริบบูมคุณเอ็นเอลคุณตุนเอคุณรักนาทีคุณทิพูนเดอะเบรนคุณบุกกี้คุณจ็อบพีคุณวรรษคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมเกอร์คุณกระจรเทพคุณทราฟิกแจมคุณพลคุณทศพลคุณออมซับแล้วก็คุณส